ช่วยสนับสนุนช่องเลขเด็ดงวดนี้ เพียงขั้นต่ำเดือนละ 50 บาท โดยการกดสมัครสมาชิกที่ปุ่ม สมัคร ใต้คลิปนี้ เพื่อเลี้ยงกาแฟและเป็นกำลังใจให้กับช่อง ก็จะสามารถชมคลิปได้ก่อนใคร ขอบพระคุณที่ช่วยสนับสนุนขอให้ทุกท่านถูกหวย คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด
สถิติหวย ออกวันที่ 16 เฉพาะเดือนพฤศจิกายนย้อนหลัง 10 ปี เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 มีดังต่อไปนี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2558 รางวัลที่ 1 คือเลข 795283 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 83 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 283 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 03 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 241 และเลข 028 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 643 และเลข 802 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2559 รางวัลที่ 1 คือเลข 858383 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 83 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 383 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 44 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 040 และเลข 682 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 558 และเลข 570 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2560 รางวัลที่ 1 คือเลข 292391 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 91 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 391 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 98 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 831 และเลข 961 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 477 และเลข 628 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2561 รางวัลที่ 1 คือเลข 989903 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 03 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 903 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 16 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 471 และเลข 930 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 140 และเลข 876 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2562 รางวัลที่ 1 คือเลข 2 3 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 23 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 223 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 32 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 164 และ เลข 640 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 085 และ เลข 194 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 รางวัลที่ 1 คือเลข 972661 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 61 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 661 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 46 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 368 และ เลข 741 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 208 และ เลข 255 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 รางวัลที่ 1 คือเลข 032761 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 61 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 761 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 57 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 471 และ เลข 648 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 245 และ เลข 844 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 รางวัลที่ 1 คือเลข 121789 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 89 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 789 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 64 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 532 และ เลข 722 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 157 และ เลข 973 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 รางวัลที่ 1 คือเลข 557990 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 90 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 990 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 14 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 346 และ เลข 412 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 778 และ เลข 961 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 รางวัลที่ 1 คือเลข 187221 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 21 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 221 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 38 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 036 และ เลข 923 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 547 และ เลข 980 เตรียมกระดาษและปากกาเตรียมตัวจดเลขที่เคยออกมากที่สุด ได้แก่ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 3 ตัวบน 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลัง เพื่อนำเลขไปวิเคราะห์กันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนย้อนหลัง 10 ปี สถิติเลขท้าย2ตัวบน เลขท้าย2ตัวบนเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก3ครั้งในรอบ10ปี หลัก10คือเลข8ออก2ครั้งในรอบ10ปี หลัก10คือเลข2และเลข6ออก4ครั้งในรอบ10ปี หลักหน่วยคือเลข1และเลข3นำหลัก10และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข81 83 21 23 61และ63เลขท้าย2ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี หลัก10คือเลข1เลข3เลข4เลข5และเลข7เลขท้าย2ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี หลักหน่วยคือเลข2เลข4เลข5เลข6เลข7และเลข8นำหลัก10และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข12 14 15 16 17 18 32 34 35 36 37 38 42 44 45 46 47 48 52 54 55 56 57 58 72 74 75 76 77และ78สรุปสถิติเลขท้าย2ตัวบน เลขเบิ้ลท้าย2ตัวบนไม่เคยออกเลยในรอบ10ปีนำเลขที่ออกบ่อยในรอบ10ปีหลัก10และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ คือเลข81 83 21 23 61และ63นำเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปีหลัก10และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลขดังภาพ เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่16เดือนพฤศจิกายนย้อนหลัง10ปีสำหรับเลขท้าย2ตัว สถิติเลขท้าย2ตัว เลขท้าย2ตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก2ครั้งในรอบ10ปี หลัก10คือเลข1เลข3และเลข4ออก3ครั้งในรอบ10ปี หลักหน่วยคือเลข4ออก2ครั้งในรอบ10ปี หลักหน่วยคือเลข6และเลข8นำหลัก10และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข14 16 18 34 36 38 44 46 และ 48 เลขท้าย2ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี หลัก10คือเลข2เลข7และ เลข8เลขท้าย2ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี หลักหน่วยคือเลข0เลข1และ เลข9นำหลัก10และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข20 21 29 70 71 79 80 81และ 89สรุปสถิติเลขท้าย2ตัว เลขเบิ้ลเคยออกเฉพาะวันที่16ในเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นในรอบ10ปี คือเลข44เลขที่ออกบ่อยเฉพาะวันที่16ในเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นในรอบ10ปีคือเลข14 16 18 34 36 38 44 46และ 48และนี่คือสถิติเลขที่ไม่เคยออกในวันที่16เดือนพฤศจิกายนย้อนหลัง10ปี คือเลข20 21 29 70 71 79 80 81และ 89เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่16เดือนพฤศจิกายนย้อนหลังถึง10ปี สำหรับเลขท้าย3ตัวบน สถิติเลขท้าย3ตัวบน เลขท้าย3ตัวบน ออก3ครั้งในรอบ10ปี หลักร้อยคือเลข2ออก3ครั้งในรอบ10ปี หลัก10คือเลข8ออก4ครั้งในรอบ10ปี หลักหน่วยคือ1และ เลข3นำหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข281และ283เลขท้าย3ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี หลักร้อยคือเลข0เลข1เลข4และ เลข5และ เลข8เลขท้าย3ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี หลัก10คือเลข1เลข3เลข4เลข5และ เลข7เลขท้าย3ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี หลักหน่วยคือเลข2เลข4เลข5เลข6เลข7และ เลข8และนี่คือเลขที่นำหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยในวันที่16เดือนพฤศจิกายนย้อนหลังถึง10ปี ได้เลขดังภาพ และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย3ตัวบน เลขตองท้าย3ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี เลขที่ออกบ่อยในวันที่16เดือนพฤศจิกายนย้อนหลังถึง10ปี ที่นำมาเรียงใหม่คือเลข281และ283เลขที่ไม่เคยออกเลยในวันที่16เดือนพฤศจิกายนย้อนหลังถึง10ปี ที่นำมาเรียงใหม่คือเลขดังภาพ เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกบ่อยที่สุดเฉพาะงวดวันที่16เดือนพฤศจิกายนย้อนหลัง10ปีสำหรับเลขหน้า3ตัว สถิติเลขหน้า3ตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก3ครั้งในรอบ10ปี หลักร้อยคือเลข0เลข4เลข6และเลข9ออก6ครั้งในรอบ10ปี หลัก10คือเลข4ออก4ครั้งในรอบ10ปี หลัก10คือเลข3ออก6ครั้งในรอบ10ปี หลักหน่วยคือเลข1ออก4ครั้งในรอบ10ปี หลักหน่วยคือเลข2นำหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข041 042 031 032 441 442 431 432 641 642 631 632 941 942 931และ932เลขหน้า3ตัว เคยออก1ครั้งในรอบ10ปี หลักร้อยคือเลข1เลข2เลข5และเลข8เลขหน้า3ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี หลัก10คือเลข0เลข5และเลข9เลขหน้า3ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี หลักหน่วยคือเลข5เลข7และเลข9นำหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยมาเรียงใหม่สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปี ได้เลข105 107 109 155 157 159 195 197 199 205 207 209 255 257 259 295 297 299 505 507 509 555 557 559 595 597 599 805 5 807 809 855 857 859 895 897 และ 899 และนี่คือสรุปสถิติเลขหน้า 3 ตัวเฉพาะงวดวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนย้อนหลัง 10 ปี มีดังนี้ เลขตองเลขหน้า 3 ตัวไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่คือเลข 041 042 031 032 441 442 431 432 641 642 631 632 941 942 931 และ 932 เลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปีและนำมาเรียงใหม่ คือเลขดังภาพ เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกบ่อยที่สุดเฉพาะงวดวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนย้อนหลังถึง 10 ปี สำหรับเลขท้าย 3 ตัว สถิติเลขท้าย 3 ตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก 3 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือเลข 1 เลข 2 เลข 5 เลข 8 และ เลข 9 ออก 5 ครั้งในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 4 และ เลข 7 ออก 4 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 8 นำหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข 148 178 248 278 548 578 848 878 948 และ 978 เลขท้าย 3 ตัว ที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือเลข 3 เลขท้าย 3 ตัว ที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 1 และ เลข 3 เลขท้าย 3 ตัว เคยออก 1 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 9 นำหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ เลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี ได้เลข 319 และ 339 และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย 3 ตัวเฉพาะงวดวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนย้อนหลัง 10 ปี มีดังนี้ เลขตองท้ายเลขท้าย 3 ตัวไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ คือเลข 148 178 248 278 548 578 848 878 948 และ 978 เลขที่ไม่เคยออกเลยหรือออกเพียง1ครั้งในรอบ 10 ปีและนำมาเรียงใหม่ คือเลข 319 และ 339 เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข เพื่อนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้
เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี